แต่ละพรรคถ้าให้ลงรายละเอียดนี่อาจจะเยอะผมเลยทำผมเลยนั่งดูทุกพรรคเลยเปิดดูทุกพรรคเลยแล้วก็ลองสรุปมาประมาณเจ็ดหัวข้อข้างบนเป็นเรื่องของทั้งนโยบายแล้วก็จุดยืนนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของเรื่องที่เขาจะพูดมีจุดร่วมด้วยกันมาดูเรื่องแรกก่อนนะครับว่าเรื่องบัตรทองเนี่ยทุกพรรค
ครับ
ตอบรับหมดเลยนะครับว่าจะพัฒนา
อืม
บัตรทองแน่นอนบัตรทองเนี่ยเริ่มต้นจากพรรคเพื่อไทยแต่ว่าพรรคต่อๆมาก็ตอบรับนะครับว่าถ้าได้ขึ้นมาเป็นรัฐบาลเนี่ยจะพัฒนาต่อ
อ่าไปเพิ่มแพ็กเกจต่างๆด้วย
พัฒนาอะไรบ้าง ใช่ครับพัฒนาอย่างเช่น ตัว telemedicine
ครับ
หรือว่าบัตรประชาชนรักษาทุกที่อันนี้ทุกพรรคตอบรับนะครับส่วนที่มันขีดเว้นว่างไว้นี่คือผมหาไม่เจอว่าเขาพูดถึงเรื่องนี้หรือไม่
ครับ
ก็เลยขีดไว้ก่อนทีนี้ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาบุคลากร เราเคยนำเสนอในเรื่องของ ปัญหาชั่วโมงการทำงานแพทย์นะครับแต่เรื่องนี้เนี่ย คนที่ถูกพูดถึงมีแค่พรรคก้าวไกลที่พูดว่าจะลดเรื่องการชั่วโมงการทำงานแพทย์
ครับ
พูดเรื่องบุคลากรในขณะที่พรรคภูมิใจไทยเนี่ยเขาพูดมุมบุคลากรเป็นในมุมของเพิ่มค่าตอบแทนอสมอันนี้ก็เป็นแค่สองพรรคที่พูดถึงทีนี้เรื่องช่วยผู้ป่วยผู้สูงอายุติดเตียงเนี่ยครับก็จะพูดแทบทุกพรรคเลยนะครับพรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลพลังประชารัฐภูมิใจไทยไทยสร้างไทยแล้วก็พรรคชาติพัฒนากล้านี่พูดถึงเรื่องผู้สูงอายุค่อนข้างชัดเจนนะครับทีนี้ถัดมาในเรื่องของการส่งเสริมป้องกันโรคหลายพรรคก็พูดถึงเหมือนกันเนี่ยพรรคเพื่อไทยก็พูดถึงวัคซีนปากมดลูกเพื่อป้องกันผู้หญิงนะครับพรรคเช่นเดียวกับพรรคก้าวไกลก็พูดถึงพรรคประชาธิปัตย์ก็เช่นเดียวกันพรรคภูมิใจไทยแน่นอนพูดถึงการป้องกันโรคที่เหลือก็ยังไม่ได้แสดงความเห็นในเรื่องของการป้องกันโรคที่ชัดเจนนะครับเรื่องสุขภาพจิตรู้สึกว่าจะน้อยพรรคที่พูดถึงแต่เรามองว่าเป็นปัญหาใหญ่เพราะว่ามันมีคดีอาชญากรรมหลายๆคดีเป็นคดีแปลกๆเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเมื่อไม่นี่เพื่อที่จะเป็นข่าวดังเนี่ยก็คืออย่างที่วางยาฆ่าล้างหนี้ไปสิบศพเนี่ยก็ถือว่าอาจจะมีปัญหาสุขภาพจิตเพราะฉะนั้นคดีอาชญากรรมที่มันมีเยอะเนี่ยมันควรจะเป็นหนึ่งในนโยบายของพรรคที่ต้องแสดงจุดยืนออกมาแต่พรรคที่พูดถึงเรื่องนี้ก็คือพรรคเพื่อไทย
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็พรรคก้าวไกล อย่าลืมนะครับว่าเรื่องสุขภาพจิตใช้เงินรักษามากกว่าโรคอื่นนะครับดูว่าจะเป็นเรื่องปัญหาไม่ใหญ่โตแต่ว่าจริงๆแล้วสำคัญจุดยืนในเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าครับอันนี้จะมีการแสดงจุดยืนกันชัดเจนจะมีทั้งพรรคที่เห็นด้วยกับบุหรี่ไฟฟ้าซึ่งแน่นอนเรื่องนี้เป็นข้อถกเถียงว่าเอ๊ะบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันอันตรายกว่าบุหรี่ธรรมดาหรือเปล่าหรือว่าจริงๆเราควรจะเปิดเสรีเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าเพราะเราก็เห็นมันเห็นคนสูบกันในที่สาธารณะพอสมควรพรรคเพื่อไทยสนับสนุนนะครับ
ครับ
พรรคก้าวไกลสนับสนุน บุหรี่ไฟฟ้าพรรครวมไทยสร้างชาติ อเสรีรวมไทยครับสนับสนุนแล้วก็ไทยสร้างไทยชาติพัฒนากล้าอันนี้คือจุดยืนคือสนับสนุนบุหรี่ไฟฟ้าแต่พรรคที่ไม่สนับสนุนก็อย่างเช่นพลังประชารัฐนะครับภูมิใจไทยประชาธิปัตย์
ครับ
ชาติไทยพัฒนาอันนี้ไม่สนับสนุน
ครับ
บุหรี่ไฟฟ้า ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งที่เราพูดถึงกันบ่อยก็คือกัญชาเสรีแน่นอนเพื่อไทยบอกว่าไม่เอา แต่ถ้าเป็นกัญชาทางการแพทย์นี่ยังพอรับได้
ครับ พอรับได้อยู่
ภูมิใจไทยแน่นอนครับเขาตอบรับอยู่แล้วพรรคประชาธิปัตย์ไม่เอาเสรีกัญชาคือคว่ำร่างกฎหมายตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะครับพรรคก้าวไกลก็ไม่เอาเสรีกัญชา
ครับ
พรรค เสรีรวมไทยก็ไม่เอาแต่ทีนี้ก็ยังมีพรรคที่ยังไม่ได้แสดงจุดยืนอยู่ในเรื่องแบบนี้ด้วยเหมือนกัน
ครับ